คุณแม่บ้านทั้งหลายยังคงอยู่กับรายการแพรวพราวนะคะ และวันนี้เราร่วมแสดงความคิดเห็นในหัวข้อ คุณส่งจดหมายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ ส่งมาที่หมายเลข 4111989 ค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาปฏิบัติการแพรวพราวกันแล้วค่ะ
ปฏิบัติการแพรวพราว
สร้างความประทับใจภายใน 6 วินาที คุณสาวๆ เชื่อหรือไม่คะ ว่าเพียง 6 วินาทีแรกที่ผู้ชายได้พบกับคุณ พวกเขาสามารถมองคุณได้อย่างทะลุเลยล่ะค่ะ ดังนั้นเพื่อสร้างความประทับใจและแรงดึงดูดให้กับหนุ่มๆ ปฏิบัติการแพรวๆสัปดาห์นี้ มีวิธีสร้างความประทับใจภายใน 6 วินาทีมาฝากคุณสาวๆ ค่ะ ข้อแรก เริ่มที่รอยยิ้มหวานๆที่จริงใจค่ะ คุณสาวๆ ต้องฝึกยิ้มบ่อยๆ ให้ยิ้มออกมาดูเป็นธรรมชาติ ไม่ดูฝืนยิ้มหรือเขินอาย เหมือนบังคับให้ตัวเองยิ้มนะคะ ข้อ 2 สิ่งต่อมาเขาจะมองคุณก็คือเส้นผมค่ะ คุณสาวๆ ควรหมั่นดูแลเส้นผมให้สะอาด มีกลิ่นหอมนุ่มสลวยน่าสัมผัส ข้อ 3 คุณสาวๆ ควรเลือกเสื้อผ้าที่พอดีกับตัว ไม่เน้นหน้าอกจนเกินงาม ซึ่งจะทำให้คุณดูดีขึ้นในสายตาของเขาค่ะ ข้อ 4 การแต่งหน้าของคุณควรแต่งหน้าเบาๆ ให้พอสวยงามไม่มากจนเกินไป ข้อ 5 บำรุงผิวของคุณให้สวยสดใส ไม่ให้ผิวแห้ง คล้ำแดดหรือหยาบกร้านค่ะ เพราะผิวที่เนียนนุ่มน่าสัมผัสของคุณ ย่อมสร้างแรงดึงดูดให้กับหนุ่มๆ ได้อย่างแน่นอน รู้อย่างนี้แล้ว คุณสาวๆ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพื่อจะได้สวยแพรวๆไร้ที่ติ สร้างความประทับใจให้กับหนุ่มภายใน 6 วินาที จนอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับคุณทุกวินาทีตลอดไปค่ะ
มาแล้วค่ะ ผลไม้ค่ะคุณซินดี้สับปะรดหวานฉ่ำมะละกอหวานเจี๊ยบค่ะ
ขอบใจจ้า
แหมคุณซินดี้ค่ะ คุณซินดี้เนี่ยสวยสวยนะคะ ทั้งผิวหน้าผิวตัวเนียนไปหมดทุกส่วนเลยค่ะแหมขนาดผิวฝ่าเท้ายังเนียนมากเลยนะคะ คุณซินดี้ค่ะ
แหมแพตตี้ก็ถ้าผู้หญิงอย่างเราอยากจะสวยก็ต้องดูแลตัวเองสิจ๊ะ โดยเฉพาะถ้าอยากจะบำรุงบริเวณฝ่าเท้าเนี่ย จริงๆแล้วผลไม้อย่างสับปะรดและมะละกอก็ช่วยได้นะ
สับปะรดกับมะละกอนี่นะคะ แล้วมันทำยังไงคะคุณซินดี้
คุณผู้ชมคะ ช่วงฉลาดสวยวันนี้นะคะซินดี้มีวิธีที่จะทำให้ผิวเท้าเนียนนุ่มแล้วก็สวยงามด้วยสับปะรดและมะละกอค่ะ
ช่วงฉลาดสวย สนับสนุนโดยเจเล่บิวตี้
ผิวหนังบริเวณฝ่าเท้าของสาวๆ ย่อมมีความหนากว่าส่วนอื่นๆ หากละเลยไม่ได้รับการดูแลอาจจะแตกระแหงเป็นแผนที่โลกได้นะคะ ดังนั้นเราจึงต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษค่ะ ซึ่งเคล็ดไม่ลับเพื่อเท้าเนียนนุ่มวิธีนี้ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เพียงนำสับปะรด2ถ้วยและมะละกอ2ถ้วยมาปั่นรวมกัน เติมนมร้อน 2 ถ้วย เมื่อเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้ว จากนั้นทำความสะอาดเท้าของคุณด้วยหินขัดผิวหรือตะไบถูในส่วนที่ผิวหนาๆ เสร็จแล้วลงไปแช่ในส่วนผสมดังกล่าว 20 นาที จากนั้นล้างออกแล้วทาครีมบำรุงเท้า ทำแบบนี้เดือนละครั้งรับรองว่าผิวเท้ากลับมาเนียนนุ่มอีกครั้งแน่ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีเคล็ดไม่ลับดีๆแบบนี้ก็ส่งมายังรายการได้นะคะ จะได้เป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาไปดูเรื่องของสุขภาพกับช่วงสดชื่นแพรวๆค่ะ
สดชื่นแพรวพราว
คุณสาวๆ ที่มักมีอาการปวดประจำเดือน ต้องพึ่งยาแก้ปวดเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดอยู่เป็นประจำ ไม่จำเป็นอีกแล้วค่ะ สดชื่นแพรวๆ กับการจัดการสุขภาพให้สดชื่นแข็งแรงสัปดาห์นี้ มีวิธีบรรเทาอาการปวดประจำเดือนด้วยสมุนไพรมาฝากคุณสาวๆ ค่ะ เพียงคุณหันมาทานสมุนไพรทั้ง 3 ชนิดนี้ อาการปวดประจำเดือนก็จะทุเลาและหายได้ค่ะ สมุนไพรชนิดแรกที่ขอแนะนำคือตังกุยค่ะ ตังกุยมีสรรพคุณช่วยในการดูแลสุขภาพของมดลูกโดยตรง เพราะอุดมไปด้วยวิตามิน B12 มีกรดโฟลิกสูง ซึ่งช่วยบำรุงเลือดได้อย่างดี ถ้าหากทานเป็นประจำจะช่วยลดอาการปวดท้อง ช่วยให้ประจำเดือนมาปกติ และช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนของผู้หญิงได้อีกด้วยค่ะ ชนิดที่ 2 ได้แก่ใบตำลึงค่ะ เพราะใบตำลึงมีแมกนีเซียมและธาตุเหล็กที่จะช่วยให้ไม่ปวดเกร็งกล้ามเนื้อหรือลดอาการตะคริวได้ จึงมีส่วนช่วยในการลดปวดเกร็งช่วงท้องได้ สมุนไพรชนิดที่ 3 ได้แก่ น้ำมัน Evening Primrose ค่ะ ในน้ำมัน Evening Primrose จะมีกรดไขมันที่ชื่อว่ากรดแกมมาไลโนเลนิก ซึ่งมีคุณสมบัติลดหรือต้านอักเสบ ช่วยรักษาระดับฮอร์โมนในร่างกายของผู้หญิง แถมยังช่วยลดอาการปวดเกร็งท้อง
วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้ซินดี้ขอฝากนิดนึงนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ เขียนเข้ามาบอกทางเราได้นะคะเผื่อจะได้มาเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนบ้านยังไงล่ะคะ แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของรายการเราก็ยังฮอตสุดๆเลยนะคะ มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมาย แถมของที่ระลึกให้กลับบ้านอีกเยอะเลยล่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณโครงการเศรษฐศิริ ประชาชื่นแจ้งวัฒนะที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆ ในการถ่ายทำค่ะ และแน่นอนค่ะ เสื้อผ้าเครื่องประดับสวยๆ ของพิธีกรจาก Dorothy Perkins และ Wallis ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการแพรวพราวรายการที่จะสร้างเสน่ห์ให้ผู้หญิงไทยแพรวพราวมัดใจคนในบ้านในทุกเรื่องค่ะ ทุกๆ วันอังคารเวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีทาง Modern 9 TV สำหรับวันนี้ซินดี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ